สนับสนุนโดย เจนไหนยังไงก็ปีโป้ ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์
ผัวเหี้ยมเมียขอหย่าชักปืนยิงดับต่อหน้าลูกและแม่ยายก่อนฉุดลูกเลี้ยงสาววัยสิบห้าหนีสุดท้ายจนมุมหลั่งน้ำตาขอโทษ
ผัวเก่าหึงโหดบุกไปหาเมียเก่าพบอยู่กับผัวใหม่ทำร้ายบาดเจ็บด้านผัวใหม่หลบในห้องน้ำทุบกระจกหนีตาย
มีคนปัจจุบัน
สวัสดีค่ะ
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 ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับพี่ปุ้ยวัสมนค่ะ
และจอยสจีค่ะ
อลักษิกาค่ะ
วันนี้อยู่กับสามสาวนะคะคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของสาวๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้องระมัดระวังอย่างเช่นเหตุการณ์นี้เลยคุณผู้ชมขึ้นมาเลยค่ะ
อุ๊ย
หนุ่มหื่น
อุ้ย
วิ่งไล่ตามสาวขึ้นตึกวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับในการเอาตัวรอด
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับผู้หญิงที่สาวและสวยอย่างเราต้องทำอย่างไรนะคะเป็นอุทาหรณ์สอนใจหญิงนะคะส่วนเรื่องของฝนฟ้าเป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะพื้นที่ทางภาคเหนือเหนืออีสานเนี่ยปรากฏว่าจะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บแล้วก็จริงๆค่ะยังไม่ถึงวันนี้เมื่อวานเลยค่ะสุรินทร์เนี่ยโอ้โหฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจริงๆอ่ะทีนี้ยังไม่จบนะวัยรุ่นเมืองเก่ายังไม่จบขยับไปที่อีกอำเภอหนึ่งนะคะอยู่ที่ตำบลหัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยาผู้ชมดูภาพนี้กลางวันแสกๆค่ะ ตำรวจบอกว่าขอเวลานิดนึงขอไล่กล้องวงจรปิดนะเด็กนะแล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบดำเนินคดีพ่อแม่คนไหนที่เป็นพ่อแม่ของเด็กๆเนี่ยดูเอาไว้นะคะ
ค่ะ
คือไม่รู้จะทำยังไงจริงๆสำหรับวัยรุ่นยุคนี้ค่ะ
ค่ะขยับกันมาที่อุดรธานีกันบ้างคุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่แต่อันเนี้ยเป็นห้องนอนไม่แน่ใจว่าน้อยหรือเปล่าแต่ว่าจะฆ่าแม่อยู่แล้วเพราะว่าหนุ่มคนนี้คลั่งอาละวาดบอกว่าไม่พอใจแม่แต่งห้องให้ผมมาไม่สวยเสียเงินไปเปล่าๆเลยหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้อาละวาดทำลายข้าวของแม่บอกไม่ไหวแล้วตำรวจมาช่วยจับหน่อยดูวินาทีที่จับผู้ชายคนนี้นะคะ หรือเปล่าค่ะ
อืมค่ะคุณผู้ชมยังอยู่กันที่ภาคอีสานนะคะรอบนี้เนี่ยขยับมาที่ศรีสะเกษกันนิดนึงเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเพื่อนบ้านที่ไม่ลงรอยกันค่ะแต่แต่ว่าไม่ลงรอยกันมาถึงสี่ปีด้วยกันสาเหตุเพียงเพราะแค่เปิดเพลงเสียงดังทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจคว้าปืนลูกซองมายิงอีกฝั่งเสียชีวิตคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตำรวจค่ะได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีคนมีการแจ้งข้อกล่าวหากับทางด้านของนายรุ่งโรจน์นะคะว่ามีการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของพรบอาวุธปืนค่ะจริงๆเป็นเพื่อนบ้านกันนะคุยกันดีๆแล้วก็ไม่ถึงกับต้องลงไม้ลงมือกันแบบนี้
อืม ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะนะคะ
ค่ะ
เปิดเพลงเสียงดังถึงกับค้ากันเลยนะคะเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนช่วงหน้าเจอกับเหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการค่ะผัวนะคะจะไปขอคืนดีกับเมียจูงลูกไปด้วยปรากฏว่าตกลงกันไม่ได้ยิงหัวเมียต่อหน้าลูกหลังจากนั้นฉุดเอาลูกเลี้ยงสาววัยสิบห้าไปด้วยความคืบหน้าล่าสุดจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมผวาหนุ่มหื่นวิ่งตามสาวค่ะปรากฏว่าสาวคนนี้จังหวะดีไหวตัวทันเธอเอาตัวรอดได้อย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดสักครู่ค่ะ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
เสื้อขาวเปื้อนง่ายและหมองเร็วใช่ไหม ลองนี่เลย Vanish สูตรสีขาวใช้คู่กับผงซักฟอกทุกครั้ง ด้วยพลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักติดแน่น เปลี่ยนผ้าหมองช่วยให้ขาวขึ้นถึง ห้า ระดับ พร้อมสาร brightener Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อย ที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนื้อ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
ติดตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
นี่สมอง
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี พี เอช พี โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร สอง ชนิด
Happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนื้อ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
หม้อพร้อม ชาบูน้ำดำเนาะ
มาล่าดิ
เจ๋วฮอน
ซุปกระดูกหมู ทุกซุปเลยละกัน
จัดไป
feel ชาบูแบบไหนก็มี ฟ้าไทยฮอตพอตน้ำซุปชาบูรสไหนก็ทำถึง ตัวตึงเรื่องชาบู ฟ้าไทยฮอตพอตน้ำซุปชาบู
ฟันโอมิเนียนแก๊งป่วนชวนซิ่งชิงโชคใหญ่ลุ้นรถยนต์ New เอ็ม จี ไฟว์ iPad สิบและ Molly Minion เพียงสแกนหรือส่งซองฟันโอถึง สี่ พฤษภาคมนี้
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง ยาสีฟันเทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันใช้นิดเดียวปากสะอาด
คุณผู้ชมคะที่สมุทรปราการค่ะผัวคนหนึ่งจูงลูกน้อยนะคะเป็นเด็กชายไปคุยกับแม่นะคะเหมือนกับจะตกลงเรื่องของการหย่าหรือไม่หย่าอย่างไรไม่ทราบแต่ปรากฏว่าตกลงกันไม่ได้หลังจากนั้นใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่เมียต่อหน้าลูกมีช่วงจังหวะวินาทีที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
ค่ะ
รอรอให้หลานชายน่ะเขาไปหาพี่สาว แล้วก็มอบตู้สาคือ
อืมเนี่ยแหละค่ะก็ถือว่าต้องรับโทษทางกฎหมายต่อไปนะคะนิกกี้
ค่ะคุณผู้ชมคะไปกันต่อที่ทางด้านของชลบุรีกันบ้างค่ะคือมีผัวเก่าเนี่ยบุกจะไปหาเมียเก่าเพราะว่าไม่อยากจะเลิกราเพราะว่ามีลูกด้วยกันหนึ่งคนปรากฏว่าพอไปถึงมันบาดตาบาดใจเพราะทางด้านของเมียเก่าตัวเองมีคนใหม่ซะแล้วหลังจากนั้นอาละวาดนะคะแล้วก็ทำร้ายร่างกายเมียเลือดเนี่ยท่วมเลยคุณผู้ชมอันนี้เหตุการณ์นี้ที่เกิดค่ะ
ค่ะ ก็ต้องเอาตัวรอดไปก่อนอาจจะเป็นนิยามนี้ก็ได้นะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมขยับมาที่บางบัวทองนนทบุรีกันบ้างค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของหนุ่มโรงงานกลุ่มหนึ่งที่นั่งดื่มดื่มเหล้ากันอยู่ปรากฏว่าโต๊ะข้างๆเป็นโต๊ะของแก๊งนักมวยค่ะแล้วก็สองโต๊ะนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่ามีเรื่องมีราวกันคุณผู้ชมฝั่งกลุ่มหนุ่มโรงงานเนี่ยมีการโชว์ของลับให้กลุ่มนักมวยนี่เลยถ้าคุณผู้ชมเห็นกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าทางด้านของทั้งสองกลุ่มมีการนั่งดื่มเหล้าใกล้ๆกันเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดการเขม่นกันมีปากเสียงกันจนทางด้านหนุ่มโรงงานชักมีดมาแทงนักมวยค่ะ